เพราะว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่กำลังจะถึงนะคะจะเป็นช่วงเริ่มต้นของเรียกว่าเป็นเทศกาลหยุดพักผ่อนฤดูร้อนนะคะของชาวยุโรปซึ่งถ้าเป็นเวลาปกตินี่คือโอกาสทองของธุรกิจท่องเที่ยวในยุโรปนะคะทางคณะกรรมาธิการยุโรปก็เลยขอให้ประเทศสมาชิกเริ่มเปิดพรมแดนตั้งแต่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะแต่เนื่องจากสถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจนะคะทุกประเทศก็เลยเปิดพรมแดนแบบมีเงื่อนไขค่ะเช่นมีการแบ่งกลุ่มประเทศตามความเสี่ยงของการแพร่ระบาด ถ้ามีความเสี่ยงอยู่ก็คนที่จะเข้ามาก็ต้องมีใบรับรองแพทย์หรือต้องกักบริเวณตัวเอง สิบสี่ วัน แต่ถ้าประเทศไหนมีความเสี่ยงมากก็อาจจะถูกกันไม่ให้เข้าประเทศนะคะ โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะเวลา แปดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นนะคะ เจ้าหน้าที่ได้ไขกุญแจรั้วที่ปิดกั้นพรมแดนระหว่างเบลเยียมกับฝรั่งเศสค่ะ เช่นเดียวกับที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะที่เปิดจุดผ่านแดนด้านที่ติดกับฝรั่งเศสทั้งหมดเจ้าหน้าที่ก็นำกุญแจมาไขประตูรั้วที่กั้นถนนเชื่อมสองประเทศแล้วก็ยกสิ่งกีดขวางออกจากถนนเพื่อให้ประชาชนสามารถข้ามพรมแดนได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนที่อังกฤษค่ะบอริสจอนสันผู้นำอังกฤษก็เดินทางไปสำรวจความพร้อมของห้างสรรพสินค้าที่กลับมาเปิดทำการอีกครั้งในวันนี้หลังจากปิดให้บริการมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งร้านค้าแต่ละแห่งนะคะก็ได้จัดทำมาตรการเว้นระยะห่าง สอง เมตรตามคำสั่งของรัฐบาลค่ะ สำหรับแนวทางหลักๆในการเปิดประเทศช่วงแรกของยุโรปนะคะก็ก็จะเน้นไปที่ชาติยุโรปด้วยกันเองก่อนนะคะแต่ยุโรปบางประเทศค่ะเขาเปิดโอกาสให้กับพลเมืองของประเทศที่สามารถรับมือกับการแพร่ระบาดได้อย่างดีอย่างเช่นเกาหลีใต้จีนและญี่ปุ่นก็สามารถเดินทางเข้าไปได้เช่นเดียวกัน และส่วนใหญ่นะคะเขาจะแบ่งกลุ่มประเทศตามความเสี่ยงของการแพร่ระบาดค่ะ ยกตัวอย่างประเทศเบลเยียมค่ะเขาแบ่งกลุ่มประเทศออกเป็นสามระดับ กลุ่มสีเขียวนะคะก็คือกลุ่มประเทศที่เบลเยียมพิจารณาแล้วว่าปลอดภัยสามารถเดินทางเข้าเบลเยียมได้นะคะได้แก่ประเทศเยอรมนีฝรั่งเศสอิตาลีโปแลนด์ค่ะแต่น่าสังเกตจุดหนึ่งนะคะเบลเยียมยอมให้สวีเดนนะคะสวีเดนนี่อยู่ในกลุ่มสีเขียวถือว่าเป็นกลุ่มประเทศที่ปลอดภัยทั้งๆที่ยุโรปส่วนใหญ่จัดให้สวีเดนอยู่ในกลุ่มประเทศเสี่ยงเนื่องจากสวีเดนไม่ใช้มาตรการปิดเมืองเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดค่ะ ส่วนกลุ่มประเทศที่มีความเสี่ยงปานกลางนะคะก็จะเป็นกลุ่มสีส้มค่ะได้แก่ประเทศออสเตรียโปรตุเกส อังกฤษแล้วก็ไอซ์แลนด์นะคะสำหรับกลุ่มประเทศเหล่านี้ถ้าจะเดินทางเข้าเนี่ยก็ต้องมีเอกสารการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า และเอกสารต้องอายุไม่เกิน สี่ วันก่อนเข้าเบลเยียมหากไม่มีเอกสารต้องกักบริเวณตัวเอง สิบสี่ วันค่ะและกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มสีแดงถือเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงสูงนะคะอย่างเดนมาร์กสเปนฟินแลนด์และกรีซประเทศเหล่านี้ยังไม่สามารถเดินทางเข้าเบลเยียมได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะเบลเยียมเขาก็เริ่มผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า แล้วค่ะโดยอนุญาตให้จัดกีฬาและกิจกรรมด้านวัฒนธรรมได้แต่ว่าช่วงนี้คนเข้าร่วมต้องไม่เกิน ยี่สิบ คนนะคะส่วนคาเฟ่และบาร์เปิดได้ถึงตีหนึ่งร้านอาหารเปิดได้เช่นกันแต่จำกัดจำนวนคนที่นั่งในแต่ละโต๊ะจะต้องไม่เกิน สิบ คนค่ะและในเดือนหน้านะคะก็จะมีการเพิ่มจำนวนคนที่เข้าชมกีฬาและกิจกรรมด้านวัฒนธรรมจากเดือนมิถุนายนไม่เกิน ยี่สิบ คนเพิ่มเป็นไม่เกิน ห้าสิบ คนแล้วก็อนุญาตให้โรงภาพยนตร์บ่อนการพนันและห้องจัดงานเลี้ยงเปิดดำเนินการได้แต่จะต้องไม่เกิน สองร้อย คนนะคะ ส่วนประเทศเยอรมนีค่ะ เตรียมเปิดพรมแดนช่วงเที่ยงคืนวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นนะคะโดยอนุญาตให้พลเมืองของสหภาพยุโรปเข้าประเทศได้แต่ยกเว้นสวีเดนและสเปนนะคะโดยสเปนนะคะจะอนุญาตให้เข้าให้เข้าประเทศเยอรมนีได้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ และนอกเหนือจากสมาชิกของสหภาพยุโรปแล้วแล้วนะคะประเทศที่สามารถเดินทางเข้าเยอรมนีได้หลังเที่ยงคืนวันนี้ได้แก่ประเทศอังกฤษไอซ์แลนด์นอร์เวย์สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ลิกเตนสไตน์ค่ะ โดยแต่ละรัฐของเยอรมนีนะคะจะเป็นฝ่ายที่กำหนดมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ในรัฐของตัวเองค่ะ โดยรัฐบาลกลางนั้นจะกำหนดกรอบคร่าวๆนะคะเช่นห้ามจัดกิจกรรมที่มีคนรวมตัวกันเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตการจัดเทศกาลต่างๆการแข่งขันกีฬานะคะโดยให้มีผลจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ แม้ว่ายุโรปนั้นจะเริ่มเปิดประเทศแล้ววันนี้แต่นักวิเคราะห์มองว่าไม่น่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากนักค่ะ เนื่องจากว่าสถานการณ์นั้นยังไม่แน่นอนเพราะว่าการเปิดประเทศก็อาจจะทำให้การแพร่ระบาดระลอกใหม่เกิดขึ้นอีกครั้งรวมถึงกำลังซื้อของประชาชนยังลดลงด้วยค่ะคุณพิมพิมลคุณพรวดีเพราะอย่างที่ทราบกันเศรษฐกิจช่วงนี้ย่ำแย่เหลือเกินนะคะคนตกงานจำนวนมากจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ดังนั้นแม้จะเปิดประเทศแต่ก็อาจจะไม่มีเงินที่จะไปจับจ่ายใช้สอยหรือว่าเดินทางท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ